สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการ ใส่สายแพ กับการถอดสายแพที่ถูกวิธีครับ ซึ่งสายแพตัวนี้ มันจะ พังง่ายถ้าเราใส่ผิด ตัว หัวตัวนี้มันจะ เยินง่ายถ้าเราเสียบไม่ถูกวิธีครับ ซึ่งเราต้องดูที่ตัวซ็อกเก็ตมัน จะสังเกตเห็นมันจะฝั่งหนึ่งจะมีเป็นแถบสีเงินเงินก็คือขา ขาตัวซ็อกเก็ตนี้มันจะมาเข้ากับฝั่งสีเงินเงินของตัวสายแพนี้พอดี เราก็ต้องเล็งให้ถูกฝั่ง ด้านหลังนี้จะเห็นสีฟ้าๆของสายแพคือเขาจะ แปะไว้เพื่อให้ตัวนี้มันแข็ง ตัวสายแพแข็ง เราจะได้เสียบได้ง่าย นะครับ ตอนที่เราเสียบสายแพนั้นเราต้องดูว่าตัวสายแพนั้นมันเรียงดีกันหรือเปล่า บางทีคือ นี่ครับแบบ ปลายมันเยิน อันนี้จะสังเกตเห็น ผมจะให้ดูจากฝั่งนี้อ่ามันจะมีเยินอยู่อันนึง ก็คือมันเพเยอขึ้นมา อย่างนี้ครับ บางทีเราไป ฝืนใส่เข้าไป มันก็ทำให้สายแพหัก หรือดีไม่ดีก็คือมันช็อต ช็อตไปที่แผง เราต้องเช็คให้ดีก่อนครับ ถ้าเจออย่างนี้เราก็รีด รีดให้มันเข้า ถ้าแบบหนักสุดก็คือเหมือนมันรีดแล้วมันไม่อยู่ตัวครับ เราก็ต้องใช้ตัวช่วย เช่นพวกใช้กาว กาวตัวนี้ ทาด้านหลัง ด้านหลังในตัวสายแพ ตัวที่มันเพเยอ แล้วเราก็ แปะมันไว้ เพื่อให้มันติด พอมันอยู่ตัวเรียบร้อยครับ เราก็จะมาเสียบที่ตรง ตัวซ็อกเก็ต ก็เราก็ดูว่า สีเงินเงินมันอยู่ฝั่งไหน เราก็หัน หันสีเงินนี้เข้า ส่วนเวลาเสียบคือเราต้องเล็ง เล็งให้มันดีๆครับ พอมันเข้าร่อง พอดีแล้วปุ๊บ เราก็ บีบให้ สีน้ำเงินให้มันแน่นๆ ตรงส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ดันเข้าไป ครับ พยายามอย่าใช้วิธี หักอย่างนี้แล้วกดเข้าไป เพราะว่า สายแพช่วงนี้ มันจะขาด ขาดด้านในครับ ถ้าเราใช้วิธีนี้บ่อยๆ ก็คือพยายามอย่าหักมันแล้วกด พยายามให้ตรงๆ แล้วเสียบเข้าไป ส่วนเวลาดึงเราก็พยายามดึงตรงที่มันมีส่วนสีฟ้า จับแน่นๆแล้วก็ดึงออกมา ส่วนใส่แล้วก็เล็งดีๆครับ เข้า กับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกชุดสายไฟ อย่างชุดคัทเนี้ย บางคนถ้าดึงผิดวิธีปุ๊บ สายตัวนี้จะขาด ให้เราดึงตรงๆนะครับ ดึงตรงๆ อย่าดึงอย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ย เพราะสายจะขาด ชุดสายไฟพวกนี้ มันจะมีตัวล็อกอยู่ นี่ครับ ถ้าเราดึงมาทางนี้ปุ๊บ มันก็จะหลุดจากตัวล็อก หรืออาจจะขาดถึงขั้นขาดได้ ส่วนเวลาเสียบแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้หาอาจจะเป็นปลายไขควงกดบริเวณที่มันเป็นพลาสติกดันเข้าไป หรือใช้เล็บดันเข้าไปอย่างเงี้ยให้มันเข้าล็อกนี่ครับ อย่างฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันอย่างตัวมาชุดนี้ครับ ซ็อกเก็ตพวกนี้นี่ครับ ตามพวกชุดสายไฟตามแผง แล้วก็จับ จับทั้ง ทั้ง ทั้งขยุ่มแจ็คมัน แล้วดึงตรงๆออกมา เวลาใส่ก็เหมือนกัน ก็ใส่เข้าไปเราใช้เล็บดัน ครับผม เพราะว่าถ้าเราดึงเป็นแนวเฉียงอย่างนี้ มันจะขาดและหลุดล็อก เรียบร้อยครับ